ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ เจ็ด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เมื่อนั้นพราหมณ์ปุโรหิตทูลว่าเป็นเพียงโจรธรรมดา จากนั้นก็หวังที่จะรักษาพระหฤทัยของพระเจ้าปเสนทิโกล จึงกราบทูลต่อไปว่า ขอเดชะพระองค์ทรงโปรดจะให้เอาชีวิตเด็กคนนี้เสียตอนนี้เลยก็ได้พยะข้าพระเจ้าปเสนทิโกลตรัสว่าท่านอาจารย์เพียงแค่โจรธรรมดาผู้หนึ่งจะเป็นเช่นใดมันก็หาได้มีค่าเท่ากับสิ่งใดกันเปรียบได้กับรวงข้าวสาลีเพียงรวงเดียว ในท้องนาตั้งนับพันนับหมื่นไร่ขอท่านผู้เป็นบิดาของเด็กผู้นี้เลี้ยงดูเขาไว้เถิดพราหมณ์ปุโรหิตได้ฟังดังนี้แล้วก็ได้แต่กระทำตามพระดำรัสของพระราชา ต่อมาเมื่อถึงคราวที่จะต้องตั้งชื่อบุตรพราหมณ์ปุโรหิตได้ปรารภถึงความที่ศาสตราวุธโพลงแสงขึ้นในเวลาที่เด็กผู้นี้เกิด แต่ตอนนี้เด็กผู้นี้ไม่ได้ทำร้ายหรือทำอันตรายต่อผู้ใดจึงตั้งชื่อให้ว่าอหิงสกะซึ่งมีความหมายว่าผู้ไม่เบียดเบียนวันเวลาผ่านไปเด็กชายอหิงสกะได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มร่างกายกำยำดูน่าเกรงขามพราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นบิดาจึงได้ส่งให้อหิงสกะไปร่ำเรียนศึกษาหาความรู้ยังเมืองตักกศิลาตามประเพณีนิยมและตามคติโบราณที่ว่า ผู้ ใดไม่มีลูกหนึ่งลูกเสียชีวิตหนึ่งลูกโง่หนึ่งสองลำดับแรกนั้นดีกว่าลำดับสุดท้ายมากนัก เพราะเหตุที่ว่าสองข้อข้างต้นนี้ทำให้ผู้นั้นทนทุกข์ในคราเดียวแต่ข้อสุดท้ายจะส่งผลให้เกิดทุกข์ได้ตลอดทั้งชีวิตบิดาได้ชื่อว่าเป็นผู้จองเวรมารดาได้ชื่อว่าเป็นศัตรู เพราะไม่ให้บุตรของตนได้รับการศึกษาบุตรนั้นย่อมสิ้นสง่าในที่ประชุมเหมือนนกกระยางอยู่ท่ามกลางฝูงหงส์เช่นนั้นสำหรับเมืองตักกศิลามีที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดแห่งดินแดนภารตวัฏหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันในเมืองนี้เองเป็นเมืองที่ มีการชุมนุมแห่งนักปราชญ์ชั้นผู้ใหญ่และยังเป็นเมืองแห่งวิชาความรู้ไม่ว่าผู้ใดจะต้องการศึกษาศิลปศาสตร์ชนิดใด ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความประสงค์นั้นได้เป็นอย่างดีทั้งนี้ไม่ว่าผู้นั้นจะมีสถานะเป็นพระราชาอำมาตย์ราชปุโรหิตเศรษฐีพ่อค้าในแคว้นต่างๆแม้จะมีระยะทางห่างไกลกันเพียงใดทุกแคว้นก็มักจะส่งบุตรหลานของตนมาศึกษาเล่าเรียนที่เมืองแห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก โดยวิธีการที่จะเข้าศึกษานั้นมีสองประการคือเสียค่าธรรมเนียมแก่อาจารย์อย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่ต้องทำงานรับใช้ให้กับผู้เป็นอาจารย์ท่านนั้นจะสั่งมาเช่นทำการหุงหาอาหารตักน้ำตัดฟืนและนวดเฟ้นเป็นต้น ซึ่งตัวของอหิงสกะเองก็ได้เข้าศึกษาในสำนักของท่านทิสาปาโมกข์ท่านหนึ่งด้วยวิธีการแบบที่สองคือทำงานออกแรงให้แทนการใช้เงินเสียค่าธรรมเนียมอหิงสกะตั้งใจปฏิบัติและปรนนิบัติให้กับท่านอาจารย์เป็นอย่างดีมาก ทั้งในเรื่องของการงานก็จะขยันขันแข็งและคอยหมั่นรับใช้ในทางความประพฤติก็เรียบร้อยดีงามการพูดจาก็อ่อนหวานถ่อมตนถือว่าเป็นที่โดดเด่นกว่ามนุษย์ผู้อื่นเป็นอันมาก จึง เป็นที่รักใคร่ของท่านอาจารย์เป็นอันมาก สิ่งนี้เองทำให้ศิษย์ทั้งหลายที่เข้ามาร่ำเรียนศึกษาก่อนเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าตั้งแต่อหิงสกะเข้ามาร่ำเรียนศึกษาอยู่ด้วยกันแล้วกลับทำให้พวกตนเองนั้นดูตกต่ำด้วยลงไปเป็นอันมาก จึงมาร่วมกันปรึกษาหาทางกำจัดอหิงสกะ ครั้นจะกล่าวหาว่าอหิงสกะเป็นผู้มีปัญญาแย่ ก็กระทำไม่ได้เพราะอหิงสกะนั้นถือเป็นผู้มีปัญญาดีคนหนึ่ง แต่หากจะกล่าวหาว่าไม่ใส่ใจในหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่อหิงสกะมีหน้าที่รับผิดชอบสิ่งใด สิ่ง นั้นก็เรียบร้อยดีไม่มีข้อบกพร่องหากจะกล่าวหาว่ามีชาติกำเนิดไม่ดีเป็นลูกผสมระหว่างวรรณะซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นชนชั้นล่างแต่อหิงสกะเองก็ถือเป็นอุภโตสุชาติมีชาติกำเนิดดีเพราะทั้งมารดาบิดาต่างก็เป็นวรรณะพราหมณ์ทั้งคู่ แม้กระนั้นแล้วคนเหล่านี้ก็หาได้ยอมแพ้ยังคงประชุมคิดหาหนทางต่างๆมากมายเพื่อที่จะกำจัดอหิงสกะให้สำเร็จให้ได้ จนต่อมาจึงคิดอุบายออกมาได้อันหนึ่ง จากนั้นจึงพากันแบ่งพวกของตนออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกไปพบกับท่านอาจารย์แล้วแจ้งกับท่านว่าได้ทราบข่าวมาว่า อหิงสกะกำลังมีความคิดที่จะประทุษร้ายต่อท่านอาจารย์ เมื่อท่านอาจารย์ได้ฟังก็ดูด่าว่ากล่าวแล้วไล่พวกกลุ่มแรกไป